เออเออคำ ท้ายคำสุดท้าย
เรือ
เออแล้วก็
เรือ
เรือพาย
ไม่ใช่
เรือแจว
เดี๋ยวก่อน อ๋อ คือแบบ เรือตูด
เรือตูด
ไม่ใช่
หางยาว
เออ
สุดยอดสุดยอด โอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมาก เป็นไงเป็นไงพอเราไม่ต้องใช้เสียงนี้
ครบแล้วค่ะ
acting มาเต็มเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ยากกว่าเยอะเลยค่ะ
ใครคนต่อไปคนต่อไป
มี 10 คำไม่ใช่เหรอ
มี10 คำเหรอคะ
ไม่เอาแค่ห้าก่อนเอาแค่ห้าก่อนเอาแค่ห้า
เอาแค่ห้าก่อนอื้อหือฟัง ต่อไปตาใคร
เอานนนี่เลยแล้วกันนนนี่เลย เอามุกก็ได้มุกก็ได้มุกยกนนนี่นะนนนี่นนนี่ดีละ
อ่ะ อ่ะมุกก่อนก็ได้
เขาเหรอ คำที่หนึ่งนะ
ตาบน
อ่ามองบน มองบน
อ่
ตาเหลือก
ถูกมองบน
า
แล้วก็
เต้น
รับมีด
ชิง ชาบชิงชิงชิง ชิง
ชิงฉับ
มีอีกมีอีกมีข้างหน้า
ฉับชิง
ติชิง
มีสิ่งค่ะแล้วก็
ซักผ้า
ซักผ้าซักผ้า
แล้วก็
มารัก
รัก
มีคำข้างหน้าอีก
คิดถึง ฉันรัก
คู่รัก
คู่รัก
พูดละ <laughs> แล้วก็ ฉันจะไปไงดี ไม่ถูกแน่นอนยอมแพ้ค่ะ
ไอ้ยลองก่อนดิลองก่อน เท้า
โกด
ซูเปอร์แมน
สะเอว
เทียมจะเข้าใจ feel ตะกร้าหนูอะ
หวังมาด
ที่แบบงงก็แบบใบไปก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เท้าสะเอว
ยืน
ปล่อยพลัง
ไอรอนแมน
ปล่อยพลัง
พลังเตา
ลำ
โกรธห้าม อย่ามา
ฝ่ามือพิฆาต
หยุด
สไปเดอร์แมน อะไรวะ
ดาบพิฆาตอสูร ลิงลิง
ลิง
ลิงลูกท้อ
เฮ้ย
ระบำลิง
ไอ้นี่ไง
โขน
โอ้ไอ้ลูไอ้โออันนั้นอะอันนั้นอะที่จริงๆใช่ไหม
อูหลง
เสี่ยวเสี่ยว
เจ้าหลง
อะไรวะอูอะไรวะ
นั่นมาคดอน
มันคำจำคำ
ไอ้ลิงว่ะ
เออ
ว่าอะไรนะ
ลิง
เออเอออันนั้นอะไอ้ลิงอะอะไรนะ
ลิงชื่ออะไรอูหลง
งอคงงอ
เจียวหลง
ไทย
คง
ปอ
ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่อ่ะ
อันนี้มันเป็นตัวอะไรวะ
อยากรู้ว่าอันนี้คืออะไรวะ
หนุมานหนุมาน
ไม่ถูกค่ะหนุมานค่ะ
ใช่เปล่า
หนุมานค่ะเออไม่ใช่
อ้าวใช่ด้วย
เจ๊เดี๋ยวนะ ทำไมหันุมานทำอย่างนี้วะ
หนุมานนี่มันเป็นคนหรือว่าเป็นอะไรคะ
ลิงเหมือนกันแต่เป็นลิง
ลิง
ในโบราณคดีไทย
เดี๋ยวนะเจ๊
เจแล้วเจนี่คืออะไรวะ
เจ๊ทำอย่างนี้คืออะไรวะ
ปล่อยพลังไง
เฮ้ยมันก็มีพลังปะเออสไปเดอร์แมนอะไร
เจ๊ทำเหมือนสไปเดอร์แมนมากอะพูดจริง
สไปเดอร์แมนบ้านแกทำอย่างเงี้ยมัน
ปล่อยพลังเต่าก็มา
เอ้ยแต่มาถูกทางกันนะลิงหงอคงออกมาอย่างเงี้ยก็มันมาถูกทางอยู่นะ
หมดแล้วเหรอเจ๊
ใช่ครบแล้วครบแล้ว
เอานี้ก่อนละกัน อืม
เปิดม่าน
เป็นอะไรวะ
เปิดม่านหาวตื่นนอน
บุกรถเหรอ
เปิดหน้าต่าง
คำแรกอ่ะเปิด
เปิดประตู ตู้เย็น
จริงเหรอถูกด้วยเหรอ
ไม่ไม่ใช่ตู้ ไม่ใช่ตู้เย็น ตู้อะไร
ตู้กับข้าว
อ่า
ตู้กับข้าว ยากอ่ะ ไม่ไม่เอาไม่เอาหนูเอาอีกอันหนึ่งได้ไหมอ่ะ
เอาไปก่อนเอาไปก่อนเล่นไปก่อนเอาไปลองดูลองดู
มัดผม
มัดผมตัดผม
ตัดผม
ผม
ผม
คันผม
คันหัว คันผมผมยาว
ถักเปีย
เขาขึ้น
ผมหยิก
ใช่ค่ะ
เขาต้องพูดแบบนี้ ก็มันหยิกๆไง
แล้วแกทำแบบ
ก็ เนี่ย
อาบน้
ถือของซื้อของ ยกของ
แบบ
หิ้วของ
หิ้วหิ้ว
ำช้อปปิ้ง
หิ้วอะไร
หิ้วถุงพลาสติก
หิ้วถุง
ตะกร้า
หิ้วกระจาด
ผ้าใบ
หิ้วรองเท้า หิ้วครีม
อะไรวะกล้อง
กระเป๋ากระเป๋า
ถุง
ค่ะ กระเป๋ากระเป๋าอะไร
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
กระเป๋าอะไรอ่ะ
<laughs> ยังไม่จบใช่ไหม
กระเป๋าอะไรวะกระเป๋า
กระเป๋าแก้ว
หรือแบบ
เดินทาง ไปตลาด จ่ายตลาด
กระเป๋าเป้
กระเป๋าที่เป็นแบบ
กระเป๋าถือ
อี ถูกค่ะ
เสื้อ เสื้อ
เสื้ออะไรอ่ะ
เสื้อ
เสื้อยืด
เสื้อ
เสื้อยืด
เสื้อยืด แล้วก็
ยังรบ
ยางลบ
โอ้โหเล่นง่ายเลยแหมไม่เห็นยากเลยเออ
จบ
ห้าคำยัง
ห้าแล้วค่ะ
โอเคห้าคำแล้วนะอ่ะต่อรอบสองรอบสองใครจะเริ่มก่อน
ไม่ นี่ไง เสียใจ อกหัก
โอ้
วิ่ง
วิ่ง วิ่งแก้ว ตีกลอง
ลำ
ล
ลำไทย ลำลำยาว
ลำวง ลำวง
ำตีกอล์ฟ
ว่ายน้ำจับปลา
กวาดพื้น
ตกปลา
ตีกอล์ฟเหรอ
ไม้ถู
กวาดพื้นเหรอ
พื้น
เห็นไหม
นั่นมันแมงสาบ
เช็ดเช็ดพื้น
ถูพื้น
ถูกแล้วใช่ไหมมุก
รักสามเศร้า อืม สามประโยคเหรอ
20 3
สาม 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 สอง
1 ตาย
หนึ่ง ศูนย์ รัก
เกี่ยวกับความรักมีคู่ มีชู้
มีเมีย
เมียน้อย
รักสามเศร้า
คู่รัก
เป็นแฟนกัน
ขอแต่งขอเป็นแฟน เป็นแฟนกัน รักกันนะ
ครอบครัว
สองหนึ่งรักสองหนึ่งรัก
ขอแต่งงาน
รักกัน ยอมนะเจ๊
ยอมยอมใช่ยอมดีกว่า
12กุม12กุมภา วันวาเลนไทน์
14ไม่ใช่เหรอ
เอาไม่ใช่ เขาว่าทำไมพวกแกไม่รู้วะนี่ไง12เดือนสองมีความรัก สรุปเป็น 14ใช่ไหมคะ
โอเค เออใช่ใช่น่าจะ14มากกว่ามุก <laughs> โอเค อ่าต่อไปเนเน่กับนนนี่ใครก่อนดี โอเคค่ะ
หาย
โอ้โหเขาเตรียมมาเลยอ่ะ พับกระดาษ เรือ
คืออะไร
เรือ
อัน
เรือใบ
เปิดใบง่ายวะที่มุกเดาใช่ไหมบอกมาเดาใช่ไหมเราอะ ปลาฉลาม
ซามินาเอเอวากาวากาเอ
อะไรอ่ะงงแล้วเนี่ย
ไม่เคยฟัง
อะไรวะ
ช่วยด้วย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยรถไฟ
รถไฟเหรอ อ๋อถูกด้วย
ก็เนี่ย
โอ้โหเก่งมากเก่งมาก
แล้วก็มีขวด
อ๋อ
บลูทูธ
มีวูดมีวูด อืม อะไรอ่ะ
มันเดี๋ยวนี้แกทำเสียงที่ทำเลยทำเสียงนี้ทำเสียงดัง
สุนัข หมา
ๆม้า ม้า ม้าแข่งม้าน้
อ้าวโอ้โหได้กันเฉยเลย
ำตาได้
รัก
รัก
ใจเต้น
หัวใจหัวใจเต้น
หัวใจ
ใจเต้น
หัวใจ
หัวใจ
นี่
เออ เรือ
พัดลมพัดลม
เรือหมุนกลม
ถูกต้องค่ะอุตส่าห์ทำเสียง
มันทำเสียงไม่ได้ไง
พอลมมันแก่บรเหรอ
จบแล้วค่ะ
โอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากเริ่มเก่งขึ้นแล้วอะเนเน่เนเน่คนสุดท้าย
โอเค อย่างแรก
ปลา
ปลาสอง
ปลาท
ปลาน้
ู
ปลาทู มันอะ
ขับรถ
อืม
ขับเรือ
อืม
ำรถ
อืมคำแรกคือ
พูดทำไม
ก็อยากพูด
ไถนา
ขับ
รถไถ ไถรถ ขับ
ไถนา
ขับพัก
ขับรถไถ
รถถัง
ขับนา
รถขุด ดิน
ไถนา
อ่า
ปวดท้อง
ไตติ่งไต
อะไรวะ
ไต
กระเพาะ
ถูกค่ะอีถูกต้อง กระเพาะ
ก็เพราะมันมีอันเดียวไม่ใช่เหรอวะ
ออกก็ นั่นอะไรสองสามอันอะ
ไม่รู้ตรงไหนไม่รู้อ่ะก็เลยทำมั่ว
น้ำมันไตสองอันน้ำมันไต
ไม่รู้ ต่อมา
อะไรวะเนี่ย
จะป้ายยังไง
สูง วงกลม
สูงวน
ตีแบดตีแบด เล่นบาส
อะไรวะสูงแล้วก็วน
มันแบบ
เป็นบาส
ยาว
มันใหญ่
สายไฟฟ้า
หอคอย
มันกว้างมัน
เจดีย์
กำแพง
สูง
พระจันทร์
เซลฟี่
<sighs>
ตึก ไอ้ตึกนี่มันเอียงเอียงเหรอ
ล้มล้ม
ใส่น้ำ ใส่น้ำลำไหลตึมตึม
เอาฝนฝนฝน
มัน ทุกคนตอบไม่ได้แน่เลยอ่ะมันยากอ่ะ
อ่ายอมยอมยอม
ยอมมันคือ วิสกังหัน
อ๋อเออยากยากยาก
อ๋อ
ยาวๆหมุน
ยาก ยากยากยาก
ต่อมา
เรือ
แซวเรือ
แจว
เรือพายพายเรือ
พี่มุกถูกแล้ว
คืออะไรอ่ะ
ในคำหนึ่งอ่ะเห็นไหมที่มุกพูดหลายคำอ่ะ
แจวเรือ
เอาใหม่
พายแจวพายเรือ
เรือแจว
แจวแจว
แจวเรือ
แล้วก็
พายแจวแจวพาย
แจวพาย
พายแจวแจว
ไม่ใช่พาย
แจว
พาย
ไม่ใช่พาย
เรือเรือพายพายเรือแจวเรือเรือพาย
แจว เรือแจว
สรุปมันคืออะไรสรุปมันคืออะไร
เรือแจว
เรือแจวใช่ป่ะโอเค
เรือแล้วค่ะ